สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan
Waar is mijn bril gebleven?
Je bril. Oh, ik zag je net uh, op de jas, uh, op je overhemd misschien. Oh, nou vreemd.
Ik ben natuurlijk opeens natuurlijk. Ik had mijn bril in mijn handen natuurlijk.
Ja. แฟนเอ้ยหาแว่นตา <laughs> จักไปวางไว้ก็เลยค่ะ อ่ะ ผู้เหลือตื่นแล้วก็มาค่ะ นั่งจิบกาแฟนำกันอยู่นำบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งฟังเสียงไก่อันขันเนาะฟัง เพื่อนบ้านเพิ่นทำงานตั้งแต่เช้าค่ะ ทำแถวเฮือนเอ้ยนี่เพิ่น Ja, heb je? Oh, oké.
Ergens goed de sleutel.
Oh, ja, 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 ja. เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ นอนหลับฝันดีอยู่บ่จ้า อากาศดีค่ะ อากาศดีมื้อนี้หั้นแดดออกตั้งแต่เช้าเลยค่ะเนาะ เมื่อคืนวานนี้ฝนตก น้ำมันก็เพิ่มความชุ่มชื่นนำกอไม้เนาะค่ะเนาะ เขียวขจีว่างั้นเถอะค่ะ สดชื่น อ่ะ จิบกาแฟไปนำกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันไปค่ะ ตามมันสไตล์ของอันแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ไปเที่ยววัดถ้ำผาแด่น อันไปกับครอบครัวนะคะ ไปกับเอยกับอ้ายเขยหลาน หลานสองคน อันหลาน อันเด็กน้อยสองเนาะค่ะเนาะ แล้วผู้ใหญ่ ห้า ห้า ห้าคน ผู้ใหญ่ห้าคน เด็กน้อยสอง ม่วนกึบค่ะ เอ้ยก็ลงคลิปสั้นไปเยอะอยู่ค่ะ เอ้ยถ่ายแต่คลิปสั้น เพราะว่ามันขึ้นเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ย่าง เพิ่น เพิ่นก็คักเด้อค่ะ เอ้ยก็ไปมาหลายปีแล้ว ตอนนั้นช่วงที่ไปอะเพิ่นยังบ่แล้ว วันนี้เพิ่นเอ็ดแล้ว เพิ่นอยู่นำบนภูผาแด่นเนาะค่ะเนาะ ถ้ำภูผาแด่นจังหวัดสกลนครค่ะ งามงาม คันผู้ใดได้ผ่านมาแถวอีสานแถวจังหวัดสกลนคร สกลนคร นครพนมเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมแวะเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ไกลจากตัวเมืองสกลปานใดดอกค่ะ หนทางสะดวกสบายค่ะ เป็นหนทางลาดยางหมด ก็ ช่วงขึ้นเขานี่แต่ก่อนน่ะ เพิ่นได้เอารถขึ้นเนาะค่ะเดี๋ยวนี้มัน เพิ่นมีบริการสองแถวค่ะ จ่ายคนละยี่สิบบาท เด็กบ่ต้องจ่าย แล้วก็ผู้เลือถ้าแม่หญิงใส่กางเกงขาสั้นไปเพิ่นก็มีผ้าถุง เฮอนุ่งเฮอฟรีค่ะพนักงานมันก็นุ่งเฮอฟรีต่างหาก <laughs> ไม่ต้องจ่าย แล้วก็ ขึ้นรถสองแถวไปค่ะประมาณ เอ้ยว่าขึ้นภูไปประมาณ เจ็ดแปด นาทีเนี่ยค่ะมัน สองแถวอันเนี่ยค่ะที่ว่าเปิดๆแล้วก็นั่งไปแล้วก็ หลายเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่นำบนภูแต่ว่ามีคนไปเที่ยว ไปเยือนหมดมื้อซื่อๆค่ะ เมื่อวานเอ้ยไปนี่คน หลาย คนไปทำบุญทำทานเพิ่น มีการเพิ่นน่ะถวายอัน ลูกนิมิตบ่ลูกอันแต่ที่เพิ่นเว้าอัน มันก็มีผู้เลยอยากทำก็ทำเนาะค่ะเนาะก็คนหลายขนาดเลยค่ะ แล้วก็ธรรมชาติงามค่ะอาหารอร่อยก๋วยเตี๋ยวข้างบนก็แซ่บแซ่บ อย่าลืมไปกินนะคะเนาะเพิ่นสิบอกว่าอันก๋วยเตี๋ยวข้างบนอร่อย แซ่บค่ะสะอาดสะอ้านวิวก็งามก็เลยพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่งดื่มกันก็บักหึงเลยค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยย่างเลาะเนาะค่ะเนาะ ถ่ายรูปถ่ายเตอแต่ว่าถ้าเอ้ยบ่ได้ขึ้นไปหมดทุกซอกทุกมุมเนาะค่ะเอาไปแต่ตั้งจุดที่ว่าเฮาอันไปฮอดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจุดเลยที่ว่ามันขึ้นปีนเขาอันนี้ เฮามีเด็กน้อยก็บ่ได้ขึ้นว่างั้นเถอะปะแล้วก็อีกวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้เพิ่นก็สิได้เปิดอีกช่วงนึงเนาะค่ะเนาะมันเป็นหลายช่วง งามตาค่ะแล้วอากาศดี ดี คำว่าได้มาก็อย่าลืมแวะไปค่ะได้อัน ไปเยือนเมืองสกลก็เป็นอีก อีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดสกลนครเนาะค่ะเนาะที่ว่าเฮือน ทัวริสต์เนาะค่ะเนาะฝรั่งก็ไปเยอะเลยค่ะเมื่อวานนี้เป็นทัวร์มาลงเลยล่ะค่ะ แล้วก็ คือว่าเนาะค่ะเนาะมันเป็นมันเป็นที่ธรรมชาติขึ้นไปแล้วมันก็สบายใจเนาะค่ะเนาะ ถ้าพูดเลยว่าอุกอั่งสินี่มีปัญหาก็ขึ้นไปแล้วก็ไปนั่งอัน ดื่มกาแฟอันกินน้ำอ้อยปั่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีขายข้างบน ก็เครื่องดื่มอย่างอื่นก็มีหมดล่ะค่ะ หรือว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกาแฟอันหอมๆเนาะค่ะเนาะก็ชื่นใจเด้อค่ะอันนี้ก็เอ้ยตุ๊กตาแนะนำ ถ้ำผาแด่นเนาะค่ะเนาะที่จังหวัดสกลนครค่ะเป็นสิ่งที่น่าน่าไปเที่ยวถ้ามากับครอบครัวก็ยิ่งดีค่ะ ได้นั่งได้ขึ้นเขานำเด็กน้อยก็มีความสุข ฮ้องขึ้นไปเนาะค่ะมันขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวโค้งเสียค่ะ ก็เออบรรยากาศสดชื่น อีกแบบหนึ่งค่ะเมื่อวานนี้ก็ม่วนไปกับครอบครัวอ่ะ มื้อนี้ก็กินกาแฟกันต่อเนาะค่ะเนาะ อ่ะแล้วก็เฮออันเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เออตุ๊กตาพาฝันก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ